ฉันไปเจอแจ็คพอตที่ Kyoto
เต็มสิบให้ร้อยเลย
ไป Nishiki Market ใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนเดินไปเรื่อยๆ มันก็จะมีร้านที่เป็น touristy เยอะแยะมากมายแต่ร้านเนี่ยคนน้อยมากๆ เป็นร้านอูด้งซุปใส แล้วก็มีซุปแบบหน้าไข่ข้นไก่ feel นั้น ก็คือเข้าไปกินเพราะว่าอยากจะกินเป็นมื้อจะได้แบบไปวัดต่ออะไรเงี้ย แต่ว่าพอกินเข้าไปปุ๊บก็คือเฮ้ย แก มันมันไม่ใช่อูด้งธรรมดาซะหน่อย คือมึงบ้าเปล่าคือทำไมคนไม่เยอะ คือ ไอ้ซุปอุ่นอะเป็นซุปเนื้อก็ว่าอร่อยแล้วซุปใสใช่ปะแต่ของพี่แพ็คอะเป็นแบบไข่ข้นไก่เหมือนโอยาโกะด้งแต่ว่าเป็นเส้นอูด้งแทนค่ะ เส้นอูด้งก็คือหนึบไม่เละเลย แต่ที่พิเศษสำหรับอุ่นก็คือตัวซุปเขาอะทั้งตัวที่เป็นซุปใสของเนื้อ แล้วก็ตัวที่เป็นของโอยาโกะก็คือมันนุ่มมากๆ มันเป็นรสชาติที่พอดีเป๊ะๆไม่เค็มเกิน ไม่หวานเกิน มีความเป็นซุปที่อุ่นว่าคนไทยอ่ะน่าจะกินแล้วชอบทุกคน คืออุ่นไม่ต้องปรุงอะไรเลย แต่อีกหนึ่งอย่างที่เซอร์ไพรส์ก็คือที่มันกินอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเทมปุระไก่ คือตอนแรกสั่งเทมปุระกุ้งมาใส่ซุปก็รู้สึกว่าเฉยๆ แต่พอเป็นเทมปุระไก่คือเฮ้ย อกไก่มันอร่อยขนาดนี้ได้ไงวะ เราไม่ต้องจิ้ม คือมาถึงก็คือมีความเค็มอ่อนๆแล้ว แล้วก็เนื้อไก่ก็หวานเจี๊ยบเลย แล้วก็ตัวเทมปุระก็ทอดมากรอบเบาฟูนะคะ คือชื่อร้านเนี่ยชื่อว่า Fumiya แต่ว่าเดินผ่านก็จะเป็นแบบไม้เป็นประตูไม้มองเข้าไปดูแบบจืดๆ แต่ว่าไม่จืดทุกคน คือเดินเข้ามาสั่งได้ทุกเมนูอุ่นว่าอร่อยทุกอันเลย แต่อุ่นยังไม่ได้ลองกินข้าวเขานะคะ เพราะว่ากินอูด้งสองถ้วยก็โอเคละ คือมันอร่อยมากเลยอะเส้นมันหนึบ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ลองซุปทั้งโอยาโกะแล้วก็ตัวที่เป็นซุปใสที่เป็นใส่เนื้อนะคะ อร่อยมาก แล้วก็ห้ามลืมสั่งเทมปุระไก่ เพราะอุ่นกับแพ็กกินเทมปุระไก่ไปประมาณสองสามจาน อร่อยมาก จานหนึ่งมันมีสี่ห้าชิ้นก็คือซัดเรียบเลย คุณป้างงฉ่ำแต่มันอร่อยจริงๆค่ะทุกคน